เออ Top Gun ใส่วีซ่าแล้ววีซ่าอีก โอ้ สุดครับสุดสุดแต้มนี่ ย่อมย่อมย่อมนะครับ เจ้า Top Gun ครับ เก็บแต้มที่สิบสี่นะครับเป็นของเขานะครับผมหลังจากที่พักเจ็บตัวมาโดนเติบครับผม ไปเดี๋ยวเราไปนั่งเบิงเฉลยครับ ไปพี่น้องเราไปนำเบิงเฉลยน้ำกันนะครับโทรศัพท์ออกจากกัน เขตกันนะครับ โอ้ ย่อมครับย่อมย่อมแต้มนี้เหนียวอีดีนะครับ ตัวสิมาคู่ใส่นะครับย่างไม้ไปไม้มาปานไก่ นะครับ โอ้โหนะ โอ้หมานอยู่ครับหมาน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 โอ้อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นดิ้นแห้งเถอะ ดิ้นจะดิ้น เข่าคอครับเข่าคอ นะครับเข่าคอครับผม รถ สุดๆครับสุดๆเอา เอฟซี Top Gun ครับได้เห็นลีลาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ยาวครับโดน สู้กันนี่ ปัดเขามาสู้กันซะแท้นี่บ่โดนนะครับ แต่ว่าปัดตอนไม้ไปไม้มานี่ นะครับ กินเฟื่ออยู่นะครับที่แรกมานี่ บ่ขันครับที่แรก ปัดมาไก่ๆยังมาคู่ใส่นะครับ โอ้ ยอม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  โอ้ นะครับเอา Top Gun ครับผม แต้มที่ สิบสี่นะครับ เอา เอาวะลูกเอา นะครับ เออ Top Gun ครับผม ครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้ทุกคนคือเก่านะครับเนาะ กะมื้อนี้นะครับเป็นยามมื้อแลงของ วันจันทร์นะครับผม วันลาหยุดพักผ่อนคือเก่าครับพี่น้องครับหยุดมาต่อนกจังหีดนะครับผม อ่ะหลังจากที่นะครับ มื้อเช้านี้เจ้า แห้งแม่นนะครับได้ตัวนึงนะครับ ยามมื้อแลงนะครับบาฟินก็เลยเอา Top Gun ออกมานะครับ จับออกจากนกแม่มันบ่ได้ลูกมันจักเทื่อนะครับผม ก็เลยได้จับออกจากนกแม่นะครับมาบำรุงใหม่นะครับว่าสิมาบำรุงใหม่ นะครับจับออกแต่ว่านนี้แล้วพี่น้อง จับออกเมื่อวานนี้นะครับ ก็เลย เอาออกมานะครับมื้อนี้เอาออกมา กลับมาจับเฉลยได้อยู่ครับแต่ว่าอู้เหนียวแห้งนะครับเฉลย จัก สิว่าจังไดนะครับมันลงหากินอยู่พุ่นละ Top Gun เหียกว่าเศร้าคู่ว่าเศร้ามันก็เลียนมานะครับ เลียนมาเลียนมาก็มาหมายกันอยู่ ปานกัวไก่นะครับ หมายไปหมายมาบัดเขามาไก่ผัดคู่ครับ ผัดคู่สู่อยู่กล่องก็สิเห็นอยู่ดอกติ นะครับผม มาคู่สู่อยู่ก็เลย เป็นได้นะครับ บัดมาสู่กันบ่โดนนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เขามาเนี่ยโอ้โดน นะครับโดนเติบนะครับ เอาก็เป็นมือนี้ก็เป็นสองแต้มเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมเป็นสองแต้ม Top Gun ตัวหนึ่งนะครับแห้งแม่นตัวหนึ่งนะครับ นกอยู่นี่ เซียนพะเนียดเพิ่นอยู่นี่ครับอยู่บ้านใกล้ๆนี่นะครับผม เพิ่นเรียนหลายคนอยู่นะครับทั้งบ้านโคกน้ำเกี้ยงนะครับทั้งหนองทุ่งมุ่น นะครับเซียนพะเนียดเพิ่นหลาย นกมันก็ตรงเหนียวธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ นะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มสีได้แล้วพี่น้อง นกมันออกจากห้างแล้วบอกคือจังใดนะครับผม คือมันไปดูกะจักนะครับผมญาติมันไปอันที่หลังนี่อยู่ นะครับไปบ่เศร้าเศร้าก็ไปแรงก็ไปครับ มันต้องมีมือได้ละเนาะพี่น้องเนาะจังมือนะครับเนาะ พี่นี่ว่าย่ามใดนะครับไปคือเก้าขันว่างนะครับขันว่างกับไปนะครับผม ว่าตามภาษาคนมักนกครับพอได้ใส่ ตะกี้ถือพะเนียดกับแบกพะเนียดตาสะตาสะไปเพื่อนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทิมนะครับพะเนียดก็ยังบ่ทิมครับ ไปกินข้าวปลาน้ำมูก็สิไปอยู่นะครับผม ก็สิไปคือเก่าอันละ นะครับผมแต่ว่า เอานกมาเล่นออกมาฝึกออกมาเล่นนี่ก็ นะครับนกดินธรรมดานะพี่น้องเนาะ คันบ่ออกมันก็ คือว่าบ่ออกมันก็บ่เก่งนะครับอีหยังที่บ่มีการฝึกฝนมันก็บ่เก่งนะครับผม เฮากะ ฝึกฝนมันแน่นะครับไปดูแน่ ไปดูต่อดูเขามันก็สิบ่ใครแน่อยู่บ่นะครับสำหรับ เทคนิคบาฟินเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ใดที่ถามว่านกไม้ซุ่มนั่นเป็นจังไดล่ะเอามาฝึกนะครับผม ก็ ผ่านนะครับ สี่โตนะครับทั้งเบิดมันมันสี่โตนะพี่น้องเนาะ ถามว่าผ่านในสายตาบาฟินผ่านก็คือมีสามอย่างนะครับ อ่าในสายตาบาฟินนี่มีเกณฑ์อยู่สามอย่างก็คือหนึ่งนะครับปากเบา นะครับ ปากเบาขันง่ายขันสุหม่องครับ ใช้กับขันนะครับ อ่าง่ายไปจังไดกับขันนั่นก็คือผ่านนะครับใจดีนะครับ ใจดีสู่นกนะครับอย่างที่สองนะครับใจดีสู่นกนะครับ บ่ลบนกนะครับขันขันบ่ยาบ่เศร้านะครับนั่นบ่ลบนกนะคือข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามเป็นยังล่ะข้อที่สาม นะครับข้อที่สามสำหรับบาฟินก็คือนะครับผม เชื่องนะครับ จับง่ายบ่ายง่ายครับพี่น้อง จับง่ายบ่ายง่ายนี่ เฮากะ เว้าพื้นว่าผู้ใจห้อนนะครับขันมันดิ้นมันหยังเนี่ย ให้หยาบใช่มันนะครับมึงเป็นแม่มันหยังจังสั้นจังสี่นะครับผมตั้งแต่บาฟินเป็นผู้บ่าวหน่อยก็ คือกันนะครับให้ใจให้คือกันแล้วมันนกพะเนียดแต่เก่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม บ่ขุนน้ำเฮาหลายก็ได้นะครับมีอยู่สามอย่างครับ หนึ่งปากเบานะครับสองจิตใจดีสู่นกนะครับสาม เชื่องบ่แคะนะครับบ่แคะจับง่ายบายง่ายนี่สำหรับบาฟินเอาสามขอนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะเอาสามขอนี้ซะก่อน อันที่หลังมันสิมีบ่มีลีลามันสิเป็นจั่งใดสิมีแลนมีผลมีคู่มีนั่นมีนี่บ่ ให้มันเป็นเรื่องของมันนะครับ คันตัวใดมีกะโอ้ก็ดีไปเป็นตะเบิงนะครับ คือมันเป็นตะเบิงขึ้นนะครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วมันต้องไป ขันซะก่อนนะครับมันต้องขันซะก่อนนะครับใจเย็นๆมันบ่ขันมันบ่ออกลีลาหรอกครับ ก็คือไปนะครับผมนะ บัดนี้เป็นจังไดนะครับก็คือ นกนะครับ ครับผมนกสี่ตัวนะครับ สี่ตัวหากับบักแห้งแม่นเนาะพี่น้องเนาะหาตัวผ่านสามนะครับ ในสายตาบาฟินบ่ผ่านสองที่บ่ผ่านเฮ็ดจังไดคือว่าบ่ผ่านเอากลับลงไปในกรง ช่ำคือเก่าครับในล็อกคือเก่านะครับผมรออายุ ดีกว่านี้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ตัวตัวหนึ่งนั่นหกเดือนเจ็ดเดือนอีกตัวหนึ่งนั่นสิบเดือนนะครับ ตัวไอ ตัวไอตัวทีบาฟินเอาไปน้ำมือเสานี่นะครับผมมันเป็นไอนะครับ ก็ ธรรมดานะครับผมมันก็ตัวง่ายตัวยากเนาะพี่น้องเนาะ ปักแห้งแม่นเป็นน้องมูด้วยครับแต่ว่ามันใจมันดีกว่าเขา <laughs> นะครับใจมันดีกว่าเขามันก็เลยเรียนได้ครับ คือว่ามื้อเช้านี่ว่ามันออกนกบ่หรือมันจังใดนะครับผม อาการมันนะครับก็เฮากับสังเกตมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ซอยมันนำนะครับผมไปป่า สำหรับบาฟินก็ยังซอยอยู่เด้ครับบ่แม่นบ่ซอย ซอยคือเก่าครับ ก็คือนกเฮามันผูกขาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไปบวกกับนกป่าเลยมันก็สิบ่ไหวนะครับผมกะว่ามันสิบ่ไหวแล้วนะครับเฮาก็ ซอยมันนะครับสิยากหยังนะครับผมนกเฮาเลี้ยงคักๆนะครับเนาะ เฮาก็แพงก็บ่อยากให้มันถูกตีแหละครับแต่ว่ามื้อใดอยากให้มันบวกลองเบิ่งนะครับคันมันบ่ได้ถูกตีถูกหยังเลย มันก็สิ บ่เป็นวิชาคือว่าล่ะพี่น้องเนาะมันต้องฝึกนะครับนักมวยมันบ่เจ็บตัวมันก็บ่ได้ขึ้นชกนะครับผมสำหรับบาฟินเด้ นะครับผมแต่ว่าอย่าให้ถูกดูนะครับอย่าให้ถูกดูถูกตีก็ธรรมดานะครับผม ครับบ่ถึงกับขั้นว่าต้องตีเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเป็นยี่สิบ สามสิบนาทีคือเพิ่นบ่นะครับแป๊บเดียวก็พอนะครับมันสู้บ่ได้ก็พอนะครับผม แต่ว่าคันมันแพงมันหลายนะครับแพงมันหลายบ่ให้มันตีเลยผู้ลางคนบ่ให้ตีแปะหนึ่งออก นะครับบ่ว่าไผนะพี่น้องเนาะบาฟินบ่ว่าไผเด้อ คันแพงมันหลายมันก็ นะครับมันก็สิบ่เป็นมวยนะครับคือคนนี่ล่ะตินะครับ คันบ่ปล่อยให้มันไปใช้ชีวิตมันก็สิ คือว่า <laughs> มันก็สิบ่ฮู้จักเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะเอ้า ก็เว้านัวหัวม่วนนะครับเป็นการศึกษาเรียนรู้สำหรับมือใหม่เซียนใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้กะ นะครับเจ้า Top Gun นะครับเจ้า Top Gun กับบาฟินนะครับ ได้ล่ะทะเลยเพิ่น มาอ่างพี่อ่างน้องเฮาเนี้ยส่วนสิได้คุยกันนะครับผมเอ้า เจ้า Top Gun จัดยามมื้อแลงนะครับหนึ่งแต้มครับผม ยังพบจังพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เฮาสิได้เห็นคลิปนะครับ พี่น้องสิได้เห็นคลิปนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเห็นพร้อมกันนะพี่น้องเนาะยามบ่าวฟินลงคลิปครับผมจังพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ